เอาแล้วครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ช่องช็อกโกแลตนะครับและวันนี้เราก็อยู่กับ Roblox Map Fisch นะครับมีอัปเดตมาใหม่นี้ก็ใหม่มานะครับผม Lobster Shoe นะครับซึ่งอยู่ในโลกหนึ่งนะส่วนในโลกสองก็ชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับผมถ้าจะไม่ผิดนะครับ Nether อะไรสักอย่าง Nether Heaven นะฮะโอเคสำหรับในโลกหนึ่งมีอะไรให้เราทำกันบ้างนะครับผมก็มีคนขายนี่เลยครับผมมานะอ่ากรงปูใหม่นะครับกรงปูใหม่แล้วก็คนขายเรือแบบใหม่นะฮะซึ่งเราจะไปทำการตก lobster กันนะผมวันนี้นะฮะอ่าหรือว่าจับ lobster นะฮะเราต้องซื้อกรงปูแบบใหม่นะครับอ่าซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดสามแบบรู้สึกว่าจะสามแบบนะในโลกหนึ่งและในโลกสองก็จะมีอีกด้วยนะครับผมโอเคก็ใช้ได้ทั้งโลกหนึ่งและโลกสองนะครับผมซึ่งจะเป็น เอ็น พี ซี ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Utility Boat นะครับผมหรือว่าเรือแบบใหม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าใช้งานอย่างไรนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตามพี่โก้ฝากนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับโอเคเข้ามาถึงเราก็คุยกันเลยนะครับกับ Utility Boat นะครับซึ่งมันจะมีเมนูอยู่ด้านล่างตรงนี้ว่าปลดปล่อยเรือ View Utility Boat ให้เรากดอันที่สองนะครับอ่าหรือว่าอันล่างนั่นเองนะครับ โอเคหลังจากที่เราทำการกดเสร็จนะครับมันจะมีเรือสำหรับไปตกกุ้งนะกุ้งมังกรหรือว่ากุ้ง lobster เลยนะครับอ่าอีกเรือหนึ่งก็มีตามราคานะครับก็ซื้อกันตามสภาพได้เลยนะฮะใครมีตังค์เท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราซื้อเสร็จนะครับให้เราทำการ spawn เรือได้เลยนะครับก็สามารถที่ spawn ได้กับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนี่แหละนะครับผมตัวนี้เลยนะครับสามารถ spawn ได้แบบสองเรือแล้วนะเออสองเรือแล้วอ่าเป็นไงนะครับมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหของพี่โก้ลำใหญ่เลยว่ะทุกคน โอเคอ่าใครซื้อได้ไม่ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับผมโอเค และที่สำคัญคือเราต้องเป็นคนขับนะครับถ้าเราเป็นคนขับเนี่ยคนแรกนะครับเราก็จะรู้ว่าตำแหน่ง lobster แล้วก็ตำแหน่งปลานะครับอยู่ตรงไหนนะครับที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่พอนั่งไปปุ๊บมันจะให้กด X เลยใช่ไหม View Utility เลยนะครับผมอ่าซึ่งตรงนี้มันจะเป็นตัวใหม่นะครับผมอ่านะเป็นเมนูใหม่ซึ่งมันเป็นกรงปูแบบใหม่อ่ะนะครับอ่าซึ่งใช้ในการจับ lobster เท่านั้นนะครับอ่ามันจะอยู่ในเมนู X นะจากนั้นนะครับผมให้เราขี่เรือไปเลยครับผมไปหาตำแหน่ง lobster แต่ละที่ได้เลยที่เราต้องการนะครับตรงนี้พี่โก้เจอเป็นที่เรียบร้อยพอเจอมันจะขึ้นสีแดงๆเงี้ยเลยถ้าเราไม่เปิดอ่า จี พี เอส ก็จะขึ้นเหมือนกันนะก็สามารถที่จะตกตรงนี้ได้เลยนะครับวิธีการใช้นะครับก็กดตัว X ขึ้นมานะครับผมหรือว่ากดมันจะมีเมนูให้กดอ่ะพอหลังจากกดขึ้นมานะครับผมเราก็กดเลือกไปเลยที่เราซื้อมาเราใช้กรงปูแบบไหนแบบพรีเมียมแบบธรรมดาแบบปกติอะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะจับ lobster นะครับผมโอเคหลังจากนั้น มันจะมีเวลาให้เราขึ้นอยู่มันจะวางได้จำกัดจำนวนอันนะครับและก็นับ cooldown อยู่นะครับผมอ่าที่ที่เราตกล็อบสเตอร์ตรงนี้นะครับหรือว่าจับล็อบสเตอร์นะครับโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเราก็สามารถลงไปจับได้หมดทุกกรงแล้วนะครับผมถ้าเราวางพร้อมกันนะครับโอเคตอนนี้เราวางเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นลงไปเลยครับอันไหนเป็นสีเขียวแล้วเราลงไปเลยนะครับวิธีการจับนะครับมันจะมีวิธีอยู่หลังจากเรากดจับนะครับมันจะแบบมีแถบให้เหมือนตกปลาเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นแถบแบบใหม่จะเป็นแถบแบบวงกลมนะครับขึ้นมานะฮะนี่เห็นป่ะนะครับซึ่งให้เราจับอ่านะฮะเป็นไง เฮ้ยเจ๋งไหมทุกคนจับปุ๊บนี่กดจับนะครับอ่าก็จะได้เป็นที่เรียบร้อยบางตัวก็จะจับง่ายจับยากไม่เท่ากันอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวพี่โก้จะจับไปทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราดูว่าถ้าจับหมดแล้วเนี่ยมันจะหมดเลยหรือเปล่านะครับ lobster lobster ที่จับได้ก็อยู่ที่ประมาณห้าตัวนะครับต่อสถานที่หนึ่งนะครับอะไรประมาณนั้นซึ่งจุดจับ lobster เนี่ยเยอะมากนะครับผมบอกเลยนะครับเต็ม map บอกเลยตั้งโลกหนึ่งโลกสองนะโอเคครับยังเหลืออีกสองตัวนะ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะครับผมถ้าเราจับจับไปหมดแล้วอ่ะคือห้ากรงแล้วคือสถานที่นั้นอ่ะก็คือจับไม่ได้แล้วเราต้องไปจุดถัดไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ย เห็นปะนะครับแต่ละตัวก็จับไม่เท่ากันเห็นปะบางตัวสองบางตัวสามก็ว่ากันไปนะครับ อ่าแล้วก็มันจะมีเวลาในการจับด้วยถ้าเราทิ้งไว้เนี่ยก็กุ้งล็อบสเตอร์ก็จะหลุดออกจากกรงอะไรเงี้ยนะครับผมอ่าโอเคตอนนี้เราจับมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งบอกได้เลยว่าราคาและ อี เอ็กซ์ พี โคตรดีนะครับผมอ่า อี เอ็กซ์ พี ไม่รู้แต่ราคาโคตรดีบอกเลยโคตรแพงโคตรแรงนะอะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเคต่อไปนะครับในโลกสองสิ่งที่แตกต่างนะครับเข้ามานะครับก็คือมีอวนจับปลาด้วยนะครับเดี๋ยวพี่โก้จะมาสอนใช้อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวกดซื้อไปก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่าเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะหมดเวลาซะก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาเบ็ดใหม่กันก่อนนะครับซึ่งเบ็ดใหม่เนี่ยได้แบบราคาต่ำมากนะครับผมซึ่งอยู่ในโลกสองนะครับเบ็ดใหม่โอเคเดี๋ยวเราไปกันก่อนเลยอันนี้เดี๋ยวซื้อเก็บไว้ก่อนเลยใครรู้วิธีจับไปขายแล้วก็สบายแล้วนะฟาร์มเงินสบายแล้วตอนนี้โอเคจากนั้นให้เรามาที่ไร่ไม้พุ่มนะครับหรือว่าเกาะลัดโกฟนะครับซึ่งเกาะนี้จะมีเบ็ดใหม่อยู่หนึ่งเล่มนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการตามหาเลยดีกว่าอันดับแรกนะครับ ให้เราลุยไปเลยนะครับมันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งเฮ้ยโอ้โหพี่จ๋าได้มาแล้วเร็วจังเนี่ยเบ็ดใหม่นี้ซึ่งเป็น เอ็น พี ซี Carrot นะครับซึ่งเพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ให้เราทำการคุยนะครับและเราเลือก banana ไปนะครับหรือว่าเมนูอันที่หนึ่งหรือว่ากล้วยนะครับซึ่งมันจะให้ไปตามหา password ตามที่ต่างๆในเกาะนะครับซึ่งเดี๋ยวตามพี่โก้มาเลยนะครับ password มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมอ่าเนี่ยอ่าหรือว่าไปตามหาแบบนะลาดลับอะไรเงี้ยนะครับผมไปครับผม ไป let's go ไปเลยครับผมมานะซึ่งมันจะอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนี้นะครับมีข้อความอยู่นี่เราต้องมาเก็บตรงนี้เลยนะครับอ่าบริเวณรอบเกาะให้หาบริเวณรอบเกาะลองดูนะครับเดินรอบเกาะนี่นะครับ มันจะได้เป็นกลับกลับกลับลักลักลักอ่านะฮะโอเคไปเป็นวิธีการคุยหรือเปล่ากับมนุษย์แครอททุกคนโอเคครับอ่ะหลังจากนั้นเรากดคุยกับมนุษย์แครอทนะครับถ้ำแครอทก็เปิดนะฮะเราเข้าไปนี่โอ้โหเป็นสวนแครอทนะครับ carrot garden นะครับโอ้โหอย่างเอานะฮะโอเคครับเดี๋ยวเรามาตกกันเลยดีกว่านะครับผมมา เฮ้ยนี่ไงเบ็ดใหม่นะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน อี เอส นะครับตอนนี้เราไม่มีตังค์เลยงั้นเดี๋ยวเราปั๊มตังค์ตกก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่าใช้เบ็ดสิบห้าล้านนี่แหละเออเนี่ยฮะโอเคใครที่ยังไม่รู้นะครับผมว่าเอาเบ็ดสิบห้าล้านมาใช้ได้ยังไงปลดล็อกยังไงสามารถไปดูคลิปเก่าของพี่โก้ได้นะชื่อคลิปว่าแท่นบูชาใหม่นะครับผมโอเค อ่ะหลังจากตกไปสักพักพี่โก้เจอปลา secret เลยนะครับผมมานะโอ้โหบอกกันเลยว่าปลา secret ในเนี้ยโคตรเด็ดนะครับผมเพราะว่าคิกัวโนเนะมากเลยนะครับบอกเลยเลยว่าโคตรคิกัวโนเนะนะ โอเคมาดูกันครับโอ้โหเป็นฉลามแครอทนั่นเองเนี่ยโอเคเดี๋ยวพี่โก้ออกไปขายของก่อนนะครับที่เราจับมาวันนี้ทั้งหมดนะครับดูว่าได้เท่าไหร่นะครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม let's go ไปครับ อ่าเดี๋ยวไปที่ขายปลานะครับผมอ่ะมาที่พ่อค้าตรงนี้นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราขายไปหมดเลยนะในแคลงแครอทอะไรนะครับพี่โก้ได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่าแครอทเราก็ขายแล้วก็ในนู้นเราก็ขาย อุ้ยห้าแสนเยสทุกคนแป๊บเดียวโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวกลับมานะครับแล้วเราก็มาซื้อเบ็ดกันเลยโอ้โหตกกันสนุกสนานเลยนะครับตอนนี้นี่ครับอ่า สวยนะโอ้โหโคตรสวยนะครับผมนี่กดซื้อมาเลยครับต้องบอกเลยว่า status โคตรดีเนี่ยครับผมโคตรดีเลยนะครับลองไปใช้กันดูได้นี่เป็นไง Carrot Rod นะครับผมได้มาเรียบร้อยแล้วเอาแล้วครับสำหรับวันนี้พี่โก้ก็มาสอน ทุกคนในการจบจับ lobster เนี่ยครับผมมาแล้วก็ หาเบ็ดใหม่กันแล้วนะครับก็ฝากน้องๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนิดนึงและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยใครมานะครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม